สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ มีประเด็นอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับมีประเด็นอะไรนะฮะเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์จาก MEN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับโดยโดมินิกบูธนะฮะ ได้ทำการคาดการณ์เกี่ยวกับ 25 ผู้เล่นนะครับในชุด แรกของทาง Manchester United ในช่วงซีซั่นหน้านะครับรวมทั้งนักเตะรายใหม่แล้วก็รายเก่านี่แหละนะครับก็มีใครบ้างในบทวิเคราะห์ของนักข่าว MEN คนนี้ครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ในส่วนของผู้รักษาประตูครับคาดกันว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยยังคงเป็นดาบิด เดคอานะครับแล้วก็เพิ่มมันเข้ามาก็คือดีนเฮนเดอร์สันรวมทั้งลีแกรนนะครับส่วนนาธานบิ๊กชอปโจเอลเบร่าเนี่ยอาจจะมีการย้ายทีมในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วกันนะครับแล้วก็โรเมโรที่มีข่าวการย้ายทีมก็น่าจะไปเช่นเดียวกันด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดโรเมโรมีข่าวเชื่อมโยงกับ เอเวอร์ตันแล้วก็ลีดยูไนเต็ดด้วยนะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูที่น่าจะเหลือใช้จริงๆมีอยู่3คนนะครับก็คือ เดคาดิโน่แล้วก็ลีแกรนนะครับประมาณนี้ ส่วนแนวรับครับคาดว่าน่าจะเป็นเฮลี่แม็กควายนะครับแม็กควายลินเดเลฟนะครับนาธานอาเก้เพิ่มกันเข้ามาเพราะว่าอาเก้หลังๆเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูบ่อยครั้งมากนะครับ ก็มีข่าวว่าแมนยูเตรียมที่จะเสริมเซนเตอร์รายใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีวันบิซาก้าลูกชอเอลิกบายี่โฟเซเมนซ่าอักเซนตนเซเบ้นะครับส่วนนอกนั้นอย่างเช่น ในส่วนของฟิลโจนส์มอลลิงเนี่ยก็น่าจะย้ายกันไปแล้วก็พวกเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับคือมีแนวโน้ม ว่าน่าจะย้ายแล้วก็อยู่เหมือนกันพวกบรรดาดาวรุ่งแต่ ดาวรุ่งเหล่านั้นเนี่ยอายุยังไม่ถึง21ปีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทะเบียน นะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนแบบชุดแรกก็ได้นะครับนะมันใช้โควต้าแบบนักเตะเยาวชนได้อยู่ก็คืออีธานเลียดเทเรนเมนจี้เบรนดอนวิลเลียมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่3คนนี้ 50-50 นะครับบางทีแมนยูอาจจะไปเสริมแนวรับรายใหม่แบ็กซ้ายรายใหม่เซนเตอร์รายใหม่ก็อาจจะ ปล่อยกันออกไปแบบยืมตัวก็ได้ชั่วคราวส่วนเดียโก้ดาโลเนี่ยมีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันว่าน่าจะโดนโละเหมือนกันนะครับหรืออาจจะย้ายไปแบบยืมตัวก็ได้แต่ข่าวล่าสุดมีออกมาเหมือนกันนะว่าเขาน่าจะไปบาร์ซ่าเดี๋ยวผม เอาประเด็นเรื่องนี้มาอัปเดตกันด้วยนะครับ ส่วนในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์เนี่ยก็น่าจะเป็นเฟรดนะครับแม็กโทมินี ปอบ็อกบานะครับมาติดนะฮะมีบรูโน่แจ็คกิลลิสนะฮะเปร่าแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดนะครับ เขามีการคาดว่าคนที่จะไปเนี่ยน่าจะเป็นฮวนมาต้านะครับเพราะว่ามาต้าสัญญาก็ ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของโอกาสเนี่ยไม่ค่อยได้รับด้วยนะครับก็น่าจะโดน โละกันออกไปหรือว่าแยกทางกับแมนยูออกไปนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนเปร่ากับลินการ์ดเนี่ยเหตุผลที่ ยังมีรายชื่ออยู่ในมุมมองของทาง MEN เนี่ยเพราะว่า2เนี่ยมีความจงรักภักดีต่อสโมสรนะครับแล้วก็อายุยังไม่ถึงเกณฑ์เข้าใกล้30โซชาก็อาจจะเก็บเอาไว้เป็น backup ก็ได้ นะฮะส่วนมาติดที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่าจะย้ายเนี่ยคือมาติดเพิ่งต่อสัญญาไปเพราะฉะนั้นก็ปิดโอกาสการย้ายทีมกันไปนะครับ ที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คือแจ็คเกลิสนั่นเองนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงหลังๆด้วยนะครับ ส่วนในตำแหน่งแนวรุกเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ เมสันกรีนวูดนะครับมักซิยาวแรดฟอร์ดเดนเนเจมนะฮะทาฮิชองนะครับอีกาโลเนี่ย50-50นะครับแต่ว่าทาฮิชองก็น่าจะอยู่กันต่อไป นะครับแต่ว่าในลำดับเดียวกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนปล่อยยืมตัวเหมือนกันนะครับสรุปกันก็ได้ตามนี้ครับ25 ผู้เล่นนะครับแล้วก็นักเตะที่ไม่ต้องลงทะเบียนทีมชุดแรกนะครับหรือว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในโควต้าเยาวชนอยู่นะครับนะก็ อาจจะเป็นบิชอปนะครับนาธานบิชอปเทเลเมนจี้เบนนอนวิลเลียมทาฮิชอง นะครับแล้วก็มีรายชื่อของจารอนซานโชด้วยนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูด นักเตะเหล่านี้ผมต้องย้ำนะครับว่านักเตะที่อายุยังไม่ครบ 21 ปีนะครับยังไม่เกิน 21 ปีเพราะฉะนั้นยังอยู่ในข่ายนักเตะเยาวชนนะครับยังไม่ต้องลงทะเบียน หรือว่ายังไม่ต้องแจ้งรายชื่อให้กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็นักเตะที่ ภาพรวมชุดแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นเดคอาเฮนเดอร์สันนะครับดีเนสันนั่นแหละนะครับลีแกรนแม็กควายลินเลิฟนาธานอาเก้หรือว่ายานฟานดองเก้นก็ได้นะครับเพราะว่ามีข่าวเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟานดองเก้นเนี่ยข่าวล่าสุดบอกว่าจะย้ายออกจากสเปอร์แล้วนะครับก็แมนยูอาจจะไปมีข่าวเชื่อมโยงก็ได้วันบิซาก้าลูกชอไบยี่ฟอร์เซเวนซ่าโตเซเบ้เฟรดนะครับแม็กโทเมนีบ็อกบามาติดบรูโน่เกเลสนะฮะเปร่าลินการ์ดอิกาโลแรดฟอร์ดมาร์ซิยาเดนเจมนะครับก็ประมาณนี้นี่คือการคาดการณ์จาก MEN นะครับในเรื่องของ 25 นักเตะหรือ 25 นักเตะบวกนะครับบวกสัก 4-5 รายอาจจะเป็นนักเตะเยาวชนนั่นแหละเข้ามาเพิ่มเติมกัน นะครับก็ โอเคนี่คือการวิเคราะห์จาก MEN นะครับเอามาฝากกันนะฮะ ต้องย้ำนะครับว่าเป็นการคาดการณ์การวิเคราะห์เฉยๆนะครับมันก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะเป็นแบบเนี้ยแบบ 100% นะครับก็ติดตามมาดูต่อไปนะครับนะโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนประเด็นต่อไปครับมีเรื่องราวอะไรมาพูดถึงกันบ้าง ก็เป็นเรื่องราวของดีโน่นะครับดีนเฮนสันนั่นเองนะครับผู้รักษาประตูรายนี้ฮะอนาคตจะชัดเจนภายในสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากว่าสกายปอร์ตรายงานชัดเจนครับว่าตอนนี้ทางสโมสรแมนยูจะมีการเข้าพูดคุยอย่างเป็นทางการกับทางผู้รักษาประตูรายนี้นะครับเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่นะครับที่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับว่ากันว่าทางดีนเนลสันเนี่ยจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ 5 ปีนะครับเป็นสัญญาระยะยาวแล้วก็ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วย นะฮะนั่นก็คือข่าวที่ออกมาแต่ว่ายังไม่ได้แบบ บทสรุปนะว่าจะเป็นอย่างไรดีนจะตอบรับไหมหรือว่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวอีกสัก1ซีซั่นหรือว่าจะย้ายทีมแบบถาวรก็รอดูบทสรุปในช่วง สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับในเรื่องนั้นนะโอเคประมาณนี้ฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเจมส์การ์เนอร์ครับข่าวล่าสุดมีรายงานกันออกมานะครับจาก MEN นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เจมส์การ์เนอร์เนี่ยได้รับความสนใจ จากทีมระดับแชมเปี้ยนชิพ2ทีมนะครับก็คือสวอนซีนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะฮะจริงๆมีทีมอย่างคาร์ดิฟด้วยแต่ว่า MEN บอกว่าคาร์ดิฟเนี่ยเหมือนกับเป็นข่าวลือซะมากกว่า นะครับตามข่าวสื่อวงในนะเขาบอกว่าคาร์ดิฟเนี่ยน่าจะ ไม่ได้ให้ความสนใจเจมส์การ์เนอร์แบบจริงจังแต่ว่าทีมหลักๆก็เป็นสวอนซีแล้วก็ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะปล่อยแบบยืมตัวนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ 3 นักเตะของทางแมนยูครับที่ไปพักร้อนนะครับไปพักผ่อนกับทางครอบครัวนะครับนอกประเทศอังกฤษนะฮะก็มีทั้งลินเดเลิฟมาติดแล้วก็โอเดียนกาโลเนี่ยคืออยู่ในข่ายที่อาจจะต้องกลับมาแล้วก็กักตัวที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งตอนนี้โซชาให้เวลานักเตะเนี่ยพักร้อน 1 สัปดาห์ก่อนที่จะมาเตรียมตัวเตะยูโรปาลีกนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่เหลืออยู่นี่แหละนะครับแต่ว่านักเตะบางรายเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วก็พอกลับมาเนี่ยอาจจะโดนกักตัวพอสมควรแหละประมาณ 10-14 วันอะไรก็ว่ากันไปตามมาตรการที่รัฐบาลของอังกฤษเนี่ยเขาตั้งกันเอาไว้นะครับก็ไม่ได้จะมีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าก็อย่าไปสุ่มเสี่ยงเกินไปแล้วกันนะครับบางทีก็อาจจะมีเชื้อติดมาด้วยมันก็ซวยกันเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเฮอร์เค RVR นะครับซึ่งเป็นอดีตแมวมองของทาง Manchester United นะครับซึ่ง RVR เนี่ยได้มีการเปิดเผยย้อนหลังไปครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับในเรื่องของคริสเตียนพูลิซิชนะฮะแล้วก็อัลฟอนโซเดวีนะครับซึ่ง RVR ตอนนั้นเนี่ยได้รับหน้าที่ให้มีการ scout นะครับพวกบรรดาดาวรุ่งนี่แหละหรือว่าเพชรเม็ดงามนะครับแล้วก็เขามีการส่งรายงานทั้งพูลิซิชแล้วก็ อาร์มาโซเดวีในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับก็ส่งไปให้แมนยูแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยแมนยูเนี่ยไม่สนใจเกี่ยวกับรายงานของอาวิอาลนะครับก่อนที่พูลิซิชเนี่ยจะมาโด่งดังแล้วก็เดวี่จะมาโด่งดังกับบาเยิร์นส่วนพูลิซิชเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมของ chelsea ไปแล้วนะครับเหมือนกับว่าเขาพยายามบอกว่าเฮ้ยมันเสียดายมากเขาพยายามที่จะโน้มน้าวให้แมนยูเนี่ยมาเซ็นดาวรุ่งรายนี้2รายนี้นะครับเมื่อตอนที่ทั้งคู่เนี่ยยังเป็นดาวรุ่งแบบเด็กเลยนะครับแต่ว่าแมนยูเลือกที่จะไม่เซ็นเองแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายกันไปนะครับประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่อาบิอาลพยายามหมายถึง นะครับโอเคประมาณนั้นนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของพอลเมอร์สันนะครับก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจครับพอลเมอร์สันเนี่ยก็ได้ออกมา แนะนำ Manchester United นะครับว่าควรที่จะเดินหน้าเพิ่มเติมในส่วนของกองหน้าเข้ามาอีกสักหนึ่งรายก็ยังดีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งพอลเมอร์สันบอกว่าผมคิดว่าแมนยูเนี่ยยังต้องการกองหน้าจริงๆ ผมยังขอยกตัวอย่างอย่างเช่นแฮร์รี่เคนครับเป็นกองหน้าที่เหมาะสมกับทาง Manchester United นะฮะถ้าหากเขาเนี่ยสามารถคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาได้เนี่ย แฮร์รี่เคนเนี่ยจะสามารถช่วยทีมได้อย่างมากมายในช่วงซีซั่นหน้านะครับสำหรับ Manchester United ซึ่งเคนเนี่ยเป็นกองหน้าที่สามารถทำประตูได้แบบโดยธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้จังหวะอะไรมากมายในการจบสกอร์ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลทำได้ดีมากๆแล้วรวมถึงแรดฟอร์ดเมสันกรีนวูดเนี่ย จะดีพอขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ในอนาคตก็จริง แต่ถ้าคุณเนี่ยต้องการเก็บชัยชนะแบบต่อเนื่องเนี่ย แมนยูเนี่ยต้องการแฮร์รี่เคนครับต้องการกองหน้าประเภทแบบนี้นะครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยจะนำพาสิ่งนั้นเนี่ยมาให้ทีมของคุณอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการกดสกอร์แบบกระหน่ำกระจายเลยนะครับเพราะว่าแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้นะครับนี่คือมุมมองของพอลเมอร์สันที่ ได้ออกมาแนะนำ Manchester United ว่าควรที่จะซื้อแฮร์รี่เคนเข้ามาเสริมกองหน้าเพิ่มเติมกันไปนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในเรื่องนี้คิดเห็นแตกต่างก็ได้หรือว่าคิดเห็นตรงกันก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวข่าวโยกย้ายนักเตะอื่นๆนะครับอันนี้มีประเด็นออกมาจากเทเลกราฟโดยเจมส์ดราเกอร์นะครับเจมส์ดราเกอร์เนี่ยก็บอกว่าจริงๆดีลของทางซานเชสเนี่ยมันเป็นที่ยินยอมของทุกฝ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับก็น่าจะได้บทสรุปแล้วว่าซานเชสเนี่ยมีโอกาสย้ายไปอินเตอร์มิลานเนี่ยสูงมากแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีการประกาศ Official เพราะว่าเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวแหละซานเชสมีการรับค่าเหนื่อยอยู่กับแมนยูเนี่ยสูงนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายไปอินเตอร์มิลานเนี่ยอินเตอร์มิลานก็พยายามที่จะให้ซานเชสลดค่าเหนื่อยลงมาหน่อยนะครับเพื่อทำให้ดีลเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าเกิดซานเชสอยากย้ายจริงๆก็ต้องยอมทำในเรื่องของการลดค่าเหนื่อยนั่นแหละนะครับส่วนเรื่องของค่าตัวอะไรต่างๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาละแมนยูก็ไม่ได้แบบว่ารั้งซะแบบ 100% ขนาดนั้นนะครับก็เทเลกราฟเล่นกันเข้ามาก็เชื่อถือได้ในระดับสูงมากนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับแจ็คเกลิสนะฮะมีการเล่นข่าวมาจากสกายปอร์ตนะครับ เขาบอกว่าแจ็คเกลิสเนี่ยยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองนะครับว่าจะย้ายไปทีมไหนหรือว่าจะอยู่กับวิลล่าต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าแต่หลายๆสโมสรเนี่ยก็ให้ความสนใจจริงแหละแต่คือราคาเนี่ยมันอยู่ในระดับ80ล้านปอนด์ซึ่งหลายๆสโมสรที่ให้ความสนใจรวมทั้งแมนยูเนี่ย เต็มที่ได้ประมาณไม่เกิน60ล้านปอนด์ อยู่ในวงเงิน50จนถึง60ล้านปอนด์ประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆทีมเนี่ยกำลังรอให้วิลล่าเคาะราคาที่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์ลงมาหน่อยนะครับถ้าเกิดจ่ายในราคา80ล้านปอนด์อัพเนี่ยขอถอยหลังดีกว่าหรือว่าขอคิดใหม่ดีกว่านะครับอาจจะมีการลดให้ความสนใจไปก่อนนะครับเหมือนที่ข่าวมาล่าสุดว่าแมนยูเริ่มมีเรื่องของการคิดว่า ลดให้ความสนใจแจ็คเกลิสเพราะว่าราคาสูงเกินไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ข่าวล่าสุดบอกว่าอาร์เซนอลก็มีการร่วมแจมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูช้าไม่ได้เกี่ยวกับดีลของแจ็คเกลิสนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของปาตอริสนะฮะทางเดอะไทม์เนี่ยนะครับก็มีการเน้นย้ำเกี่ยวกับดีลนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งที่ปาตอริสเนี่ยในช่วงหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง Manchester United อย่างหนักนะครับซึ่งเดอะไทม์บอกว่าตอนนี้ปาตอริส ได้กลายมาเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของโอเลกุนนาโซชาในการ เลือกหรือว่า list รายชื่อเกี่ยวกับตำแหน่งแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโอเคแหละเรามีตัวจริงอยู่แล้วก็คือดินเนเลิฟแม็กไวนะครับแล้วก็มีตัว rotation อยู่แล้วอย่างอิลิกบายี่โตนเซเบ้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันยังไม่พอนะครับจำนวนเนี่ยดูเหมือนจะเยอะแต่ว่าเราได้เห็นแล้วว่าอิลิกบายี่เจ็บบ่อย โตนเซเบ้เจ็บบ่อยนะครับตัวใช้จริงๆก็คือลินเลิฟกับแม็กไวเท่านั้นนะครับฟิลโจนก็มีข่าวว่าจะย้ายทีมสมอลลิงก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเหตุผลมันก็พอที่จะมากพอที่จะไปซื้อปอตอเรสของ BRDL นั่นแหละนะครับที่อายุก็น้อยกว่านะครับแล้วก็มีเรื่องของโครงสร้างที่ดีราคาก็ไม่สูงเกินไปนะครับก็เลยทำให้เดอะไทม์บอกว่าเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆไปแล้วของทางโซชาหรือว่าของแมนยูนะครับอาจจะมีการแซงหน้าพวกคูดิบารี่หรือว่ามิลาสกิเนียได้เลยนะครับในเรื่องของตัวเลือกการเสริมทัพแนวรับของทางแมนยูนะฮะ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับอันเดสเวราครับเดอะไทม์ก็เล่นข่าวกันออกมาเช่นเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าอันเดสเวราเนี่ยในเรื่องของภายในทีมเนี่ยห้องแต่งตัวหรือว่าบรรยากาศทุกคนที่ รู้จักเปร่าเนี่ย happy ดีครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเปร่าไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมเปร่าไม่ได้มีปัญหากับทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด มีในเรื่องของทีมไหนที่ให้ความสนใจอันเดสเวราเนี่ยนะครับสามารถยื่นข้อเสนอกันเข้ามาก็เชื่อกันว่า Manchester United เนี่ยพร้อมที่จะรับข้อเสนอเอามาวิเคราะห์เอามาพิจารณาทันทีในเรื่องของการปล่อยอันเดสเวราในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็นี่คือเรื่องราวที่มีการวิเคราะห์กันออกมาจากเดอะไทม์นะฮะว่าถึงแม้ว่าเปร่า จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในสโมสรแมนยูก็จริงแต่ ก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมเช่นเดียวกันด้วยนะฮะก็อนาคต 50-50 นั่นแหละอย่างที่เราว่ากันมานะครับ ส่วนเรื่องราวของยานฟันทองเก้นนะครับแนวรับตัวเก่าวัย 33 ปีของทางท็อตแนมสเปอร์ก็ ล่าสุดก็ยืนยันชัดเจนแล้วนะฮะว่าจะอำลาทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับครับว่ามีตัวเลือกอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อาจจะมีการบอกใบ้ด้วยนะครับว่าตัวเลือกดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นทีมในสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นแหละหรือว่าเขาเนี่ยต้องการอยู่ในอังกฤษต่อไป นะครับซึ่ง ตอนนี้มันมีสื่ออังกฤษหลายๆสื่อเริ่มเอาแมนยูไปเชื่อมโยงแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะยังมีอีกหลายๆทีมในอังกฤษด้วยนะครับก็รอดูคำตอบกันว่ายันฟานทองเก้นจะไป ร่วมทีมไหนนะครับด้วยวัย 33 ปีนะฮะก็ น่าสนใจเหมือนกันประสบการณ์นะครับเอาประสบการณ์มาช่วยก็ได้นะครับแต่ว่า จะโอเคไหมสำหรับโซชาเท่านั้นเองนะครับก็ติดตามกันดูนะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับ กาเบรียลนะครับเป็นแนวรับของสโมสรลิวส์นะฮะล่าสุดสกายบอร์ดบอกว่าตอนนี้สโมสรลิวเนี่ยมีการเคาะราคาค่าตัวสำหรับกาเบรียล ออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับซึ่งแนวรับของลิวส์รายเนี้ยได้รับความสนใจจากนาโปลีเปเชนะครับแล้วก็ Manchester United รวมทั้งอาร์เซนอลด้วยถือว่าราคาไม่แพงมากครับอยู่ในวงเงินประมาณ 20 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ได้ของดีด้วยก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าข่าวกับแมนยูเนี่ยมันบางเกินไปผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นไปได้ยากหน่อยนะครับ สำหรับประเด็นเกี่ยวกับดิโอโก ดาโลครับมีการรายงานจากสื่อดังของสเปนอย่างมุนโดเดปอร์ติโวเนี่ยนะฮะรายงานกันออกมาว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีการเพิ่มระดับความให้ความสนใจดิโอโก ดาโลนะครับในการดึงตัวมาเสริมแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเป็นนักเตะรายใหม่นั่นเองนะครับที่บาร์ซ่ามองว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์นะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอาจจะประมาณ 20 ไม่ถึง 30 ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เหมือนกับบาร์ซ่ามั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวแนวรับรายนี้ของทางแมนยูได้ด้วยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยข่าวร้อนแรงมากกับทางบาร์ซ่าครับสำหรับดิอาโก ดาโลนะฮะ ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของคริส สมอลลิงครับ เดอะไทม์เช่นเดียวกันนะครับมีการรายงานกันออกมาครับว่าคริส สมอลลิงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับมา Manchester United อีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้อเสนอในเรื่องของการเจรจาเนี่ยมันไม่ลงตัวคือโรม่าแสดงออกชัดเจนอยู่แล้วกุนซือของโรม่าก็แสดงออกชัดเจนว่า กำลังเจรจาเกี่ยวกับดีลนี้กันอยู่นะฮะแต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยเราทราบกันดีว่าเจรจามาหลายเดือนแล้ว เพราะว่าโรม่าเต็มที่ได้ไม่เกิน 15 ล้านยูโรแต่ว่าแมนยูเนี่ยต้องการประมาณ 20 ล้านยูโรมันทำให้แบบหาจุดลงตัวไม่ได้มันก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยอาจจะได้สมอลลิงกลับมาใช้งานในช่วงซีซั่นหน้า นะครับแต่ว่าผมมองว่า เรื่องของการเงินเนี่ยมันน่าจะหาคำตอบกันได้แหละอาจจะเป็นการแบ่งจ่ายก็ได้ผมคิดว่ายังไงถ้าเกิดคริส สมอลลิงต้องการย้ายสโมสรก็พร้อมปล่อยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ในออปชั่นแบบไหนก็ตามนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ